สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ItsariyaอีสChannel ค่ะ วันนี้เราจะพาครอบครัวมาทำข้าวขาหมูรมควันกันนะคะ ก็ก่อนอื่นเราก็ไปดูวัตถุดิบ แล้วก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นซีอิ๊วดำนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็จะมาเป็นใช้น้ำตาล เราใช้น้ำตาลปึกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องพะโล้เรานะคะ ก็จะมีใบกะวานอบเชย แล้วก็เปิดกั๊กนะคะ ก็จะเป็นรสดีค่ะ แล้วก็จะมีน้ำมันหอยนะคะ
ตอนนี้ก็เครื่องปรุงเราก็ครบแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มลงมือทำเลยค่ะ ไปค่ะ ค่ะ เราก็จะมาต้มเคี่ยวขาหมูรมควันเราก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมารอให้เดือดก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ขาหมูเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมา ปรุงกันนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลปึกลงไปค่ะ แล้วก็รสดีนะคะ เราก็จะปรุงเครื่องปรุงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบกะวานอบเชยป่วยกั๊กที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมาใส่เป็นซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าใครชอบแบบน้ำเข้มข้นก็ใส่ให้เขาออกมีสีดำๆหน่อยนะคะ เอาให้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็จะเคี่ยวเขาไปนะคะ เคี่ยวเขาให้ขาหมูเรานิ่มเลยนะคะ แล้วก็จะมาใส่น้ำมันหอยนะคะ เพื่อน้ำแบบเข้มข้นเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเคี่ยวเขาไป ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาใส่ เกลือลงไปนะคะ หรือใครจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะใช้เป็นเกลือนะคะ จะตัดลงไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าขาหมูรมควันจะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วนะคะ ก็ตัดแต่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะ ค่ะนี้เราก็เคี่ยวไปแล้วนะคะ ชั่วโมงหนึ่งนะคะ เราก็จะมาใส่ผักกะหล่ำลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนจะใช้เป็นผักกาดดองก็ได้นะคะ แต่เราก็ใส่กะหล่ำนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ต้มลงไปนะคะ ใส่ต้มลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต้มเคี่ยวต่อไปอีกนะคะ ต้มเคี่ยวต่อไปจนน้ำแบบยุบตัวลงนะคะให้น้ำขลุกขลิกนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะจังหวะรอที่เรารอ ขาหมูเราสุกนะคะเราจะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะอันดับแรกเราก็จะมาใส่พริกขี้หนูกับกระเทียมลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาไปนะคะ ใส่ไปนิดหน่อยนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ค่ะเราก็จะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาปั่นให้เขา ละเอียดนะคะ เราจะได้นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะได้น้ำจิ้มที่เข้มข้นเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะตอนนี้ขาหมูเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเอาผักมาหั่นจัดใส่จานกันเลยค่ะ ขาหมูรมควันนี่เขาจะหนังเขาจะกรอบนะคะจะไม่เละนะคะจะอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะถ้าใครมีผักกาดดองนะคะเราก็ต้มใส่ลงไปได้หรือว่าจะทานคู่กับผักคะน้าก็ได้นะคะ ลวกใส่ลงไปนะคะอร่อยมากเลยค่ะอันนี้แต่เราอยู่ต่างแดนเนาะก็หาผักยากเราก็ใช้กระหล่ำแทนได้ค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆกระดูกร่อนมากเลยค่ะเนี่ยค่ะแล้วต้มเราใช้เวลาต้มในการประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะเนี่ยค่ะกระดูกร่อนออกเลยนะคะ ต้มแบบเปื่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ขาหมูรมควันนี่ มันจะไม่เลี่ยนนะคะจะไม่เหมือนกับเป็นหมู ขาหมูสดนะคะเราใช้ขาหมูรมควันค่ะ ก็จะ นิ่มเปื่อยมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะนี่ค่ะเห็นไหมครับ สีสันแบบน่ากินมากเลยค่ะนี่ค่ะ ขาหมูรมควันนี่มันไม่เลี่ยนนะคะ ไม่มันแล้วก็ไม่เลี่ยนอร่อยค่ะ เพื่อนๆก็ลอง ทำดูนะคะ ง่ายด้วยค่ะ เราก็จะมาราดด้วยน้ำซอสให้ ฉ่ำๆเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะ เราก็มาทานด้วยกันนะคะ ค่ะก็คลิปวิดีโอนี้เราก็จะขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก็ถ้าชื่นชอบมีเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายทุกคนนะคะ